ก็มาดูกันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำขั้นตอนการนะครับหาระดับนะครับ แล้วก็การปูกระเบื้องเบื้องต้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มีการปูกระเบื้อง ตามขั้นตอนที่ผมได้บอกไปครับ จนเต็มพื้นที่แล้วนะครับ แล้วก็เหลือบริเวณขอบด้านข้าง ที่มันต้องตัดกระเบื้องครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ขั้นตอนรวมถึงการ ทำยาแนวนะครับ การเก็บทำความสะอาดแล้วก็เก็บงานสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของการปูกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่นะครับก็เป็นหลังจากที่ผมเนี่ยได้ปูกระเบื้องนะครับ จนเกือบเต็มพื้นที่แล้วนะครับ จนเหลือบริเวณด้านขอบด้านข้างอย่างเดียวนะครับ ที่มันเป็นลักษณะของแผ่นไม่เต็ม ซึ่งตรงนี้เราต้องอาศัยเครื่องมือนะครับ ที่จะมาตัดแผ่นกระเบื้องนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ตามช่องต่างๆ โดยอุปกรณ์ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คือใช้เป็นแท่นตัดกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ รอยของการตัดเนี่ยมันจะคมเรียบสวยกว่านะครับ ถ้าเราใช้ลูกหมูก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีทั้งเสียงดังทั้งฝุ่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรอยตัดเนี่ยมันจะไม่สวยเท่าเครื่องตัดกระเบื้องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกแต่ผมจะแนะนำว่าถ้าเราซื้อมาใช้ครั้งเดียวเนี่ยคือไม่คุ้มแน่นอนนะครับ เราอาจจะต้องดูว่าราคาของ ตัวเครื่องเนี่ยมันแพงกว่าราคาจ้างช่างหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้จ้างช่างดีกว่าเนาะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ โดยวิธีการตัดกระเบื้องนะครับ ให้แนะนำก็คือให้วัดนะครับบริเวณหัวกับท้ายนะครับ จากนั้นเนี่ยเราได้ระยะเท่าไหร่นะให้เราเว้นระยะไว้ประมาณสัก5มิลนะครับ อย่างเช่นเราวัดได้15เราก็จะตัดแค่ 14.5 นะครับ แล้วเราก็จะถ่ายระดับเนี่ยมาที่แผ่นกระเบื้องของเรา จากนั้นนะครับเราก็จะเอาแผ่นกระเบื้องของเราเนี่ยมาวางครับที่ตัวแท่นตัดกระเบื้อง นะครับ โดยสิ่งที่เราต้องดูก็คือแนวตัดนะครับ มันต้องอยู่บนรางนะครับ บนตำแหน่งของรอยตัดของตัวใบมีดนะครับ ทั้งหัวและท้ายแบบนี้เลย จากนั้นเราก็สามารถกดตัวใบมีดเนี่ย นะครับ1รอบนะครับ ผ่านตัวแนวกระเบื้องของเรา แล้วก็ใช้ตัวกดแบ่งกระเบื้องนะครับ สีดำๆตัวเนี้ยกดแบ่งได้เลยนะครับ มันก็จะ แยกกระเบื้องออกมาเนี่ยเป็นตามรอยที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็ผิวของกระเบื้องเนี่ยด้านขอบที่เราตัดเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนสวยด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องมือชนิดอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าแท่นตัดกระเบื้องเนี่ยสามารถตัดได้ ดีนะครับ ดีกว่าเครื่องมือชนิดอื่นๆ ก็สำหรับตัวแท่นตัดกระเบื้องเองเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของเขาอยู่นะ เขาจะตัดได้แค่เป็นแนวตรงได้เท่านั้นนะครับ ส่วนพวกแนวโค้งแนว เว้าอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นเครื่องมืออื่นนะครับ ถัดมานะครับบริเวณตรงส่วนของขอบ ของประตูตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวคิ้วนะครับ คิ้วสำหรับปิด ปลายขอบกระเบื้องนะครับ แบบนี้เลยจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เส้นหนึ่งก็ตกประมาณ100กว่าบาทนะ แล้วผมก็เอามาตัดนะตามความยาวเลย ความยาวของแนวที่เราจะปิดนะครับ ตรงขอบเนาะ เพราะตรงนี้มันจะ เห็นนะครับ เห็นเป็นขอบของทางเข้าประตูอยู่ วิธีการที่ผมใช้นะครับในการใส่ตัวคิ้วเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งนึกได้แล้วผมเพิ่งมาใส่ที่หลังนะครับ ความจริงมันควรจะใส่ไปก่อนที่จะวางกระเบื้องนะครับ แต่ผมเนี่ยใส่กระเบื้องไปแล้วแล้วปูนเนี่ยมันยังไม่แห้งครับ ผมก็เลยเอาตัวคิ้วเนี่ยเสียบเข้าไปใต้กระเบื้องเลย ตามแนวของเรา จากนั้นก็ใช้เนื้อปูนเนี่ยใส่ไปบริเวณด้านใต้อีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ แต่ว่าถ้าทำจริงๆแล้วเราควรที่จะวางคิ้วไปก่อน แล้วค่อยวางกระเบื้องนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากแนะนำ จากนั้นก็มาไล่ตัดกระเบื้องตามขอบที่ยังเหลือทั้งหมดครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะให้วัดระยะออกมาทั้งสองฝั่ง แล้วก็ลดระยะไป 5 มิลลิเมตร แล้วก็มากำหนด ระยะที่ตัวแผ่นกระเบื้อง ซึ่งแผ่นกระเบื้องที่ผมใช้ก็จะเห็นว่าใช้เป็นแผ่นเศษด้วยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดไปด้วยในตัว แท่นตัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองดูนะครับว่าความเหมาะสมนะ ถ้าเราจะซื้อเนี่ยมันก็อาจจะมีราคาที่สูงอยู่นะครับ ประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ผมเนี่ยคิดว่าได้ใช้งานผมก็เลยซื้อมา แล้วมันตัดได้ถึงขนาด 80 เซนเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นขนาด 32 นิ้วของ Total อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันครับ พอดีผมปูกระเบื้องไปแล้ว แล้วทีนี้ยังไม่ได้ติดคิ้วครับ ไอ้ส่วนนี้ผมก็เลยเอามาติดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คือไม่ได้ใส่ตัว คิ้วเนี่ยเข้าไปด้านใต้กระเบื้องนะครับ แต่จะเสียบเข้าไปตรงๆแบบนี้ แล้วเราก็เอาเนื้อปูนเนี่ยป้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะติดคิ้วเนี่ย เราควรที่จะเอาคิ้วเนี่ยวางไปก่อนที่จะวางกระเบื้องนะครับ ตามหลักที่ถูกต้องเนาะ แต่เนี้ยผมเอามาแก้ไขปัญหาหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยทำลักษณะนี้ไป
ตอนนี้ผมติดกระเบื้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะ แล้วก็ผมก็ได้ทิ้งไว้1คืนเลยนะครับ จะเห็นว่าสภาพเนี่ยก็ยังเลอะอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำการเช็ดกวาดถูอะไรนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่จะทำถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของการยาแนวครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าเราจะยาแนวเราก็จะต้อง จัดการนะครับ เก็บกวาดพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งแต่การทำความสะอาดแล้วก็เอาตัว จัดแนวร่องนะครับ ที่ยังมีอยู่เนี่ยนะครับ เอาออก อย่างนี้นะครับ ก็ใช้ครีมดึงนะ นี่ครับที่จัดยาแนวร่อง เอาครีมดึงไปเลย
เมื่อเรานะครับเอาที่จัดยาแนวร่องเนี่ยออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะทำความสะอาดสักหนึ่งรอบก่อนก็ได้นะครับ เบื้องต้นเนาะเพราะว่า จะทำให้พวกเศษอะไรต่างๆเนี่ยออกไปทั้งหมดครับ และทีนี้นะครับสิ่งที่ควรทำก็คือควรดูบริเวณตามร่องต่างๆนะครับของร่องยาแนวที่เราจะยาแนวระหว่างกระเบื้องเนี่ยมันมีเศษอะไรติดอยู่หรือเปล่านะพวกเศษปูนอะไรเงี้ยควรที่จะเอาออกก่อนนะครับ
ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกาวยาแนวเพื่อที่จะยาร่องนะครับ ของกระเบื้องกันนะครับ โดยวิธีการผสมเนี่ยเขาจะมีสูตรของเขามานะครับ ด้านหลังเขากำหนดมาเลยว่า3ต่อ1นะครับ ใช้ยาแนวเนี่ย3ส่วนแล้วก็น้ำ1ส่วนนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ใครที่จะทำเองนะครับ ก็สามารถหาภาชนะมานะครับ แล้วเราก็จะตวง ใส่ยาแนวไปก่อน3ส่วน แล้วก็ใส่น้ำไป1ส่วน นะครับ ใช้วิธีแบบนี้
อย่างในกรณีนี้นะครับผมก็หาขวดเป๊ปซี่เก่าๆมาตัดครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะตวง ตัว ยาแนวเนี่ยไปก่อน3ส่วนนะครับก็คือ3กระป๋องที่ผมตัดมาแหละนะครับจากนั้นเราก็จะใช้น้ำอีก1ส่วนนะครับก็ใช้กระป๋องตัวเดิมเลยใส่เข้าไปเลยครับตามสูตรที่เขากำหนดมานะครับก็ผสมง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ คนให้เข้ากันเลยนะครับมันก็จะได้ตามสัดส่วนที่เขากำหนดมา
นี่นะครับหลังจากเราผสมตัวยาแนวไปนะครับ3ส่วนแล้วก็น้ำ1ส่วนเราคนให้เข้ากันเลยนะครับจนแบบเนื้อของ ยาแนวเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ และทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้ก่อนประมาณ5นาทีแล้วเราก็จะเริ่มไปยาแนวกันเลยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาป้ายตัวยาแนวกันเลยนะครับก็วิธีการก็ไม่ยากเลยให้เอาตัวเกียงนะครับหรือว่าอุปกรณ์ป้ายเนี่ยนะครับเอายาแนวขึ้นมานะครับแล้วก็ป้ายลงไปในช่องเลยนะครับ นี่ครับกดลงไปนะครับพยายามกดลงไปให้เต็มช่องแบบนี้นะครับบีกดให้มัน ให้มั่นใจว่ามันเข้าไปให้เต็มช่องนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าในระหว่างช่องที่เรายาแนวเนี่ยนะครับมันมีเนื้อปูนเนี่ยมาขวางอยู่หรือเปล่าที่จะทำให้ยาแนวเนี่ยลงไปในช่อง อันนี้เราก็ต้องมีการ เอามันออกก่อนนะครับถ้าเกิดเราเจอลักษณะแบบนั้น นี่ครับป้ายไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเก็บทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับไม่ต้องกลัวเลอะ
การยาแนวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับสามารถที่จะทำได้ทุกคนสามารถทำได้เลยนะก็คือเน้นที่จะ เอาตัวยาแนวเนี่ยเข้าไปในร่องเนี่ยให้เต็มเลยนะครับและไม่ว่าจะเป็นระหว่างตัวแผ่นกระเบื้องเองหรือว่าระหว่างขอบผนังกับตัวกระเบื้องเนี่ยเราก็ต้องใส่ไปทั้งหมดแล้วก็สีของยาแนวเนี่ยเราก็ควรเลือกสีตามที่เราต้องการนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะเลือกสีที่เป็นเฉดเดียวกับ ตัวกระเบื้องของเรา เราก็จะได้นี่ครับการยาแนวออกมาแบบนี้นะครับผมก็จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับการยาแนวพื้นที่บริเวณตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็ปล่อยเวลาทิ้งไปสักประมาณ1ชั่วโมงหลังจากที่ยาแนวเสร็จครับเราก็มาทำการเช็ด ทำความสะอาดนะครับบริเวณที่เราได้ยาแนวไว้ตรงนี้นะครับก็ใช้น้ำเปล่านี่แหละครับน้ำเปล่าแล้วก็ชุบผ้าหรือว่าเป็นฟองน้ำก็ได้นะครับเช็ดพื้นที่ตรงนี้ ไปให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าผมใช้เวลาเช็ดเนี่ยอยู่ประมาณสัก หลายรอบเลยนะประมาณเป็นชั่วโมงนะครับสำหรับการเช็ดพื้นที่ผมว่ามันยากกว่าการยาแนวอีกนะครับในการเช็ดทำความสะอาดนี่ครับผมก็จะใช้เป็นผ้าเลยหลังๆเนี่ยคือใช้เป็นผ้าไล่ถูไปเลยครับหลังจากเราเช็ดบริเวณตรงร่องยาแนวเสร็จแล้วนะก็แนะนำว่าให้ใช้ผ้าเนี่ยครับเช็ดถูไปเลยสัก 2-3 รอบ พื้นที่ของเราเนี่ยก็จะเริ่มสะอาดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถที่จะเอาตัวเทปกาวย่นนะครับบริเวณข้างๆกำแพงเนี่ยออกได้แล้วครับ จะเห็นว่าเทปกาวย่นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยนะครับป้องกันไม่ให้ตัวผนังของเราเนี่ยเลอะด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่กำหนดระยะของแนวกระเบื้องของเราด้วย แต่เนี่ยพอเราใส่ยาแนวไปแล้วนะครับตัวเทปกาวย่นเนี่ยมันก็จะติดผมก็เลยต้องใช้คัตเตอร์นะครับในการกรีดนิดนึงนะเพื่อที่จะเอาตัวเทปกาวย่นเนี่ยออกได้ง่ายๆนี่ก็น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับการปูกระเบื้อง
ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับผม ปูกระเบื้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับจนถึงตอนนี้นะครับยาแนวแล้วก็เช็ดถูทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็จะเห็นว่าจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยสิ่งที่ผมต้องสารภาพก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยคือถ้าเราดูสังเกตดูดีๆนะถ้าเกิดดูจากลายนะครับจะเห็นว่าผมเนี่ยยังมีติดลายผิดอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับเวลาจะติดกระเบื้องเนี่ยดูลายให้ดีก่อนจะติดนะครับอย่างของผมเองเนี่ยไม่ได้ดูลายเลยตอนแรกนะครับนึกว่ามันเป็นลายแบบเหมือนกันผมก็เลยแบบติดไปเลยนะครับช่วงนี้จะแบบเป็นลายสลับกันอยู่แต่ถ้ามาดูช่วงหลังๆนะที่ผมติดเนี่ยอันนี้จะเป็นลายเดียวกันละนะครับ ช่วงนี้ลายเดียวกันแต่ถ้ามาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นปัญหาที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับถ้าใครจะทำเนี่ยดูลายให้ดีก่อนตัดสินใจจะปูนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำเลยจริงๆนะครับเป็นความผิดพลาดที่ผมเจอ น่าจะจบไว้ถึงตอนนี้แล้วนะครับที่เหลือก็จะน่าจะเป็นในเรื่องของการ ตกแต่งนะครับอาจจะมีเอาอะไรมาวางนะครับเพื่อใช้งานพื้นที่บริเวณตรงนี้สำหรับใครมีไอเดียนะครับช่วยแนะนำได้นะว่าห้องนี้ของผมเนี่ยควรจะตกแต่ง แบบไหนลักษณะแบบไหนดีนะครับหรือว่าควรจะมีอะไรยังไงบ้าง
ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นการปูกระเบื้องเนี่ยผมใช้งบประมาณไปอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพวกค่ากระเบื้องนะครับค่าวัสดุที่เราใช้ด้วยนะแต่ผมใช้ก็คือ 20 ตารางเมตรประมาณ 6,000 บาทนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะปูกระเบื้องด้วยตัวเองนะครับลองดูเป็นแนวทางได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ